ฝันว่าจังไหนแม่
ฝันว่าเพิ่นก็นั่งคุยกันนี่ละหมู่พวกละมาหานั่งคุยกัน
ครับครับ
บัดนี้เพิ่นก็ คุยกันไปคุยกันมาเพิ่นก็ผู้นั้นก็ถือเลขผู้นี้ก็ถือเลขเพิ่นว่าเฮาก็ถือเลขเพิ่นว่า
ครับ อืม
บัดเทิง พออยู่เพิ่นอยู่บ้านนี่เพิ่นก็ว่าข้อยก็ถือคือกันเพิ่นว่า
อ๋อมีแต่คนถึงเลข
<coughs> มีแต่คนถือเลขคนคุยกันนั่น
ครับ
ก็นั่งฟังเพิ่นในฝันนั่น เพิ่นว่าข้อยก็ถือคือกันสองใบนี่เพิ่นว่า
ครับ
หากบ่บอกหมู่เพิ่นว่า เพิ่นก็กำลังเอาออกมาบอกบัดทางนี้เห็นก็เลยว่า
ครับ
ใส่มาเลขถือ ก็เลยอยากเอาของเพิ่นน่ะสิไปเอาเงินสิไปคืนเงินนะไปคืนสองใบเพิ่นว่า
ครับครับ ครับ อืม
เอาก็ได้คือกันสองใบเพิ่นว่า
ครับ
ก็ญาติของเพิ่นมา
ครับ
ก็เห็นเป็นเลขนั่นมัน107บ่ทั้งสองใบ
107
107
ทั้งสองใบเลยบ่แม่
สองใบ
เห็นแค่สามตัวเลยบ่แม่
เห็นสามตัวเห็น
โอ้เลข
มันเลขน่ะมันจะเป็นพวกเบอร์เงินเบอร์ทองนะ
ครับครับ
เออมันบ่แม่นลอตเตอรี่นะมีสามตัว
ครับ
ในฝันนะ
107
ใบ
ขอบคุณแม่อ้วน ขอบคุณเขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของแม่อ้วนก็คือมีการพูดคุยกับกลุ่มเพื่อนเนาะว่า ฉันก็ถูกเลข ฉันก็ถูกเลข แบบเขาคุยกันเรื่องเลขกันเนาะแล้วแม่อ้วนก็บอกว่าเขาก็ถูก2ใบเหมือนกัน เป็น มันไม่ใช่เป็นลอตเตอรี่นะ มันเป็นแบบเบอร์ทองอะแบบนั้นนะ มันจะเป็นแบบเป็นบัตรรถแบบนั้นเนาะที่พวกเราเคยเห็นกันอะแบบนั้นนะเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบเบอร์ทองแบบนั้นมันไม่ใช่ลอตเตอรี่ เลขที่ถูกก็คือ107ทั้ง2ใบ แล้วเขาก็บอกว่าจะไปขึ้นเงินมันมีคำว่าจะไปขึ้นเงินนะ แล้วเขาก็จบแค่นั้น พี่ดร.แต๋วก็ได้ความรู้ใหม่เอี่ยมเลยนะ ทันทีทันทีทันใดเลยนะคะ เพราะว่าหัวคิดเนี่ยมันก็ไปคิดเอาเฮ้ย ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงเนาะก็คือแต่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่า แต่ละคนนะก็จะฝันที่มีเลขเกี่ยวกับ รัชกาลที่10อันนี้มองได้เป็นเรื่องของรัชกาลที่10ก็ได้นะคะ ก็คือเลข10เนี่ยเลข10เนาะแล้วก็รัชกาลที่10ก็คือเลข10แล้วก็เลข07ก็คือพระชนพรรษาพระชนมายุนะ70พรรษา71พรรษาอันนี้จะเกี่ยวกับรัชกาลที่10นะคะบอกได้เลยนะอันนี้รัชกาลที่10แต่ทีนี้พี่ดร.แต๋วก็ไปคิดอีก ฉุกคิดได้ทันทีเลยนะแป๊บหนึ่ง ก็ อาจจะบอกว่ามันมีคำว่าขึ้นเงินเขาบอกว่าจะเอา2ใบเนี่ยไปขึ้นเงิน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าขึ้น10ค่ำเดือน7เดี๋ยวลองไปดูซิว่าไอ้ขึ้น10ค่ำเดือน7มันเป็นอะไรเนาะปรากฏว่าเป็นวันอานันทมหิดลก็คือวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่8ได้พี่ดร.แต๋วก็ได้เลข8มานะเพราะว่าเห็นไหมเนี่ย เอา1มาบวก7เนี่ยได้8นะแล้วก็0อ้าวได้ปรัชญาไหมได้ปรัชญานะ1บวก7เท่ากับ8แล้วก็0 0 8 8 0เนี่ยก็หมายความว่า0หมายความว่ารัชกาลที่8สวรรคตเนี่ยแค่เลข107นะทำให้พี่ดร.แต๋วมองว่า จริงๆมองตอนแรกมองเรื่องของรัชกาลที่10ก่อนพอตอนหลังก็มามองในเรื่องของรัชกาลที่8แล้วก็จริงซะด้วยนะเพราะว่า เลข10เนี่ยก็คือขึ้น10ค่ำเดือน7ตรงกับวันพฤหัสบดีที่9มิถุนายน2565นะคะก็ตรงนะก็หมายความว่า วันเนี้ยจะเป็นวันอานันทมหิดล เมื่อปีนู้นก็คือ9มิถุนายน2489นะสมัยก่อนนู้นนะ ก็ ในหลวงรัชกาลที่10ในหลวงรัชกาลที่8นะคะก็เนี่ยเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่20กันยายน2468ได้68มาไหมได้68เนาะได้68แล้วก็ได้เลข20ก็ได้2 ได้268ตรงนี้ได้เลยก็คือจะเอาเลขตรงนี้ก็ได้แหละแต่เรายังไม่พอยังไม่หนำใจเพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าในหลวงรัชกาลที่8นะคะทรงครองราชย์วันที่2มีนาคม2478แล้วก็สวรรคตนะ9มิถุนายน2489พระชนมายุตอนที่ครองราชย์นะคะพระชนมายุตอนที่ครองราชย์ก็คือ12ปีพระชนมายุ12พรรษาแล้วก็สวรรคตเนี่ย อายุ21พรรษาเลข1221ก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ชัดๆเลยนะคะก็เนื่องจากว่าตอนแรกเราก็คิด อีกมุมนึงแต่พอปรากฏว่าพอมามองหลายๆเรื่องอ๋อ คือแบบนี้นะคะพี่ดร.แต๋วจะบอกเลยนะว่าปรัชญาเนี่ยเวลาเราจะแปลความฝันในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ เราโยงไปเรื่องนั้นอะแล้วเลขมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนะเลขมันจะตัวเดียวกันหมดเลยไง คือหวยออกหรือไม่ออกไม่รู้นะแต่เลขตัวเดียวกันถ้าเราโยง แบบเนี้ยโยงแบบอย่างพี่ดร.แต๋วทำเนี่ยเลขมันจะเป็นตัวเดียวกันหมดเลย มันก็แปลกดีนะ สำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเลขที่ได้ก็คือพาดหัวไว้เลยเนาะ268แล้วก็1221